อ่าโอเคโอไม่ได้มาหลายวันฟูดไม่ถูกเลยโอเคนะวันนี้จะมาสอนทําการตั้งค่านะครับโปรแกรมอ่านหน้าจอ GCHO นะครับหรือว่า c o m ม e นท a r y ี่สกิลเ e เอรนะครับให้สามารถเล่นได้สองเครื่องด้วยกันนะครับโดยเล่นในเครื่องเดียวนะครับแต่ว่าใช้การตั้งค่าให้มันสามารถจําลองเป็น2เครื่องได้หนึ่งนะครับอ่า ก็หลักมีจากสามวันศุกร์ที่สิบ messenger screeneris ocr and tts rate หกสิบห้าหกสิบห้าสี่สิบสี่สิบ ocr and translation screeneris default okay ก็ก่อนแรกก็ต้องเข้าไปที่ commentary s k i l a d e r นะครับหรือว่า t u t o r i a book นะครับรายชื่อเครื่องเครื่อง video meeting g shop craft g shop plus g shop plus g shop ยี่สิบ email notification advanced settings advanced settings ไปที่ advanced setting ครับ Infense Settings Schedule Task Resource Map Commentary Operation Power Manage Menu Custom Profiles ไปที่โปรไฟล์นะครับเวอร์ชั่นสูงสูงเดี๋ยวนะอันนี้เวอร์ชั่นเท่าไหร่ย้อน GSHO Plus GSHO 20222129อ่า2022129นะครับจะทำได้นะครับ i n f e e Settings เข้าไปที่ Advanced Settings นะ Infense Settings resource manager commentary operation power menu profiles ไปที่ profile profile prof, prof default check Type ป็นยกเลิก new button กด new check b p o oh, t ตก check b o x ตั้งชื่อโทรสอบเครื่องที่สองของเราคลิกคลิกปุ on granular editing mode yeah, ครับ check spot uh. function click select c o p e pick profiles ทด Box เมื่อ <And S 1> เราได้ <editing. S 1> ชื่อมาแล้วนะครับผมก็จะใช้ชื่อว่าทดลองนะอ่ะ เราก็กดตกลงครับตกลง Profiles จากนั้นให้เรากดย้อนกลับออกมานะครับผมถ้าเคยอยากตั้งค่าใหม่ทั้งหมดนะครับก็ไม่ต้องกดย้อนกลับออกมานะก็สามารถเลือกต่อไปที่จะสอนต่อไปได้นะฮะแต่ว่าใครที่ไม่อยากจะตั้งค่าใหม่นะครับก็ตามมานะครับย้อน d v e n t Settings ให้มาที่แอปจิจูบวกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไปที่ Advan c e d s e t t i n g เหมือนเดิมไปที่ Backup Back Rest Settings Backup Settings ไปที่ Backup s e t t i n g ตกลงตกลงคราวนี้เราก็กดย้อนกลับ <Y arn. S 1> มาครับ Event Settings, Operations, Profiles ไปที่โปรไฟล์เหมือนเดิม Profile, คใครเป็นอันทดลองให้มาที่โทรศัพท์เครื่องที่สองที่ต้องการตั้งค่านะครับเป็นโปรไฟล์เครื่องที่สองของเรานะครับให้เราแตะสองครั้งไปที่ชื่อโทรศัพท์ของเรานะครับทุกอย่างจะเป็นค่าเริ่มต้นนะครับเมื่อเราตั้งค่าอย่างนี้เห็นไหมเดี๋ยวนะไอ้สดไอ้าว่ด 25, 59, 12, uh, e. ah, มีเล oh, ah, ็กๆนะครับต ah, ัวนี Blessed ้คือเป็นเครื่องใหม่นะฮะโอ้ยค่ะอะครนี้นะครับเมื่อเราตั้งค่าให้โปรไฟล์นี้เป็นโปรไฟล์หลักแล้วนะครับเราก็จะมารีสตโร์ซตติ้งกันนะครับ หอัาร์วลคัดรีสมัอนกร็จะพูดเร็ดนจดเจ็ดเจ็ดเจ็ด e เเ็จ็จ็ดเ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 จ็จจดเดเด ่ะให้ไปที่ให้ไปที่แบ็กอัพแอดลิสโตเหมือนเดิมเมื่อมันเมื่อเรากดเช็คไปที่โปรไฟล์ใหม่แล้วนะครับเราห้ามกดย้อนกลับนะครับเพราะมันจะอยู่ที่เดิมให้เราปัดเหมือนแนวนอนนะครับไปหาแบ็กอัพแอดลิสโตนะครับเราไปที่แบ็กอัพเซตติ้งครับเอ้ยไม่ใช่ back up restore settings d o u b อลิสโตเซตติ้งนะครับ r กลิ oh, กดตกลงนะครับ <double> ผม เอาล้เรียบร้อยเราก็จะนี่คือมันก็จะเป็นเครื่องเก่าของเราแต่ว่าเราก็จะได้สามารถใช้เครื่องใหม่ได้ด้วยอันนี้เราก็จะสามารถใช้โปรไฟล์ได้ทั้งหมดกี่โปรไฟล์ก็ได้นะครับจะใช้โทรศัพท์กี่เครื่องก็ได้โดยโปรแกรมอันหน้าจออันเดียวนะครับเครื่องเดียวโดยโทรศัพท์ที่ใช้แต่ว่าตั้งค่าได้หลายโปรไฟล์มากเลยนี่ก็วันนี้ก็มีแค่นี้ วันนี้ก็เสียงดับไปแล้วนะโอเคอเดี๋ยวปรับา้าก่อนนะยกเลิกอ่าก็มีแค่นี้นะครับวันนี้เสร็จแล้วพักเสร็จแล้วก็ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ